สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอลอตโต้ VIP นะคะ วันที่ 26 นะคะ โดยใช้ 3 ตัวนะคะรูด 19 ประตูล่าง ในการลงทุนตัวละ 1 บาทนะคะ ต่อรอบก็อยู่ที่ 57 นะคะกำไรชนะก็อยู่ที่ 33 นะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีทุนมากนะคะ มั่นใจสูตร เราจะใช้มากกว่า 1 บาทก็ได้นะคะกำไรตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ รูปแบบนี้เรายกตัวอย่างรอบที่ 1 นะคะ ก็คือจะใช้ 10 บนบวกกับ 10 ล่าง เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็นับเพิ่ม รูปแบบนี้สำหรับวันนี้เข้าดีเดินดีมากนะคะ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันทุกท่าน อาจจะช้าไปในการลงคลิปนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่ติดตามได้นำไปปรับใช้ในวันต่อไปนะคะ ก่อนอื่นที่จะใช้สูตรทุกสูตรนะคะ อย่าลืมทดลองเดินดูก่อนนะคะว่าสูตรนี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ หมายเหตุไว้นิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็คือว่าถ้าเกิด 10 นะคะ 10 บนบวกกับ 10 ล่างได้ 9 เราจะใช้ 902 นะคะ ปกติใช้ 901 เนาะ อันนี้เป็นรูปแบบที่เราหยิบจับมาฝากสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำรูปแบบนี้ให้ดูกันไปแบบไวๆนะคะ เพื่อที่ว่าท่านที่กดติดตามกันไว้จะได้นำไปใช้นะคะ เราจะใช้ 10 บนบวกกับ 10 ล่างนะคะ ก็เป็น 5 6 7 นะคะ ใช้ 3 ตัวนี้รูด 19 ประตูล่างอย่างเดียวนะคะ 5 เข้า 3 บวกกับ 5 เป็น 8 9 0 0 เข้านะคะ5 บวกกับ 4 เป็น 9 ปกติ 901 นะ เปลี่ยนเป็น 902 นะคะ ใช้ 3 ตัวนี้รูด 2 เข้านะคะ 1 บวกกับ 2 เป็น 3 4 5 5 เข้า 4 บวก 5 เป็น 9 เหมือนเดิมเนาะ แต่เราก็ใช้เป็น 902 นะคะ0 เข้านะคะ 5 บวกกับ 0 เป็น 5 6 7 6 เข้าเห็นไหมคะ 1 บวกกับ 2 นะคะ เป็น 3 4 5 4 เข้า 2 บวกกับ 0 เป็น 2 3 4 2 เข้า เห็นไหมคะ เดินดีเข้าดีมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้รอบที่ 9 2 บวกกับ6 บวกกับ 2 เป็น 8 9 0 นะคะ 8 เข้า 9 บวกกับ 8 เป็น 7 8 9 นะคะ4 บวกกับ 9 เป็น 3 4 5 5 เข้านะคะ 0 บวก 2 2 3 4 4 เข้า ต่อมา 1 บวกกับ 4 เป็น 5 6 7 นะคะ 7 เข้าอยู่ 8 บวกกับ 7 เป็น 5 6 7 นะคะล่างไม่เข้านะคะ ไปบน อันนี้ก็ผิด 9 บวกกับ 2 เป็น 1 2 3 นะคะ 2 เข้า 9 บวกกับ 2 อีก 2 1 2 3 ใช่ไหมคะอันนี้ไปบนนะคะ ผิดนะคะ7บวก6 บวกกับ 8 นะคะ 4 5 6 นะคะ อันนี้ก็ลงเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็ขออภัยนะคะ ในการบวกลบอันนี้เป็น 4 5 6 นะคะ 6 เข้า 6 บวกกับ 2 8 9 0 นะคะ 0 กับ 8 เข้า 2 บวกกับ 0 นะคะ 2 3 4 3 เข้านะคะ 6 บวกกับ 3 เป็น 9 0 แล้วก็ 2 9 เข้า 1 บวกกับ 4 เป็น 5 6 7 5 เข้า 8 บวกกับ 5 เป็น 3 4 5 นะคะ อันนี้ผิดนะคะ ไม่เข้าทั้งบนและล่าง รอบที่ 23 นะคะ 1 บวกกับ 1 เป็น 2 3 4 นะคะ 3 เข้า 2 บวกกับ 3 เป็น 5 6 7 7 เข้านะคะ รอบที่ 25 แล้วนะคะ 2 บวกกับ 1 นะคะ เป็น 3 4 5 อันนี้รอบที่ 26 ก็ต้องรอดูนะคะว่าล่าง 3 4 5 เข้าหรือหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิดกี่รอบนะคะ 1 2 3 นะคะ ทั้งหมด เราลงทุนมาก็เยอะนะคะ 24 รอบนะ ผิดอยู่แค่ 3 รอบก็ถือว่าเป็นการที่ เดินดีเดินยาวแล้วก็หลุดน้อยนะคะสำหรับ รอบ ตั้งแต่รอบที่ 1 ถึงรอบที่ 24 เนาะเพราะว่า 25 เรายังไม่ได้ตรวจผลนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่อยากจะนำมาฝากทุกท่าน เพื่อจะได้นำไปใช้ดูนะคะว่าในการใช้ 10 บนบวกกับ 10 ล่างนะคะ ก็ทำเงินได้ง่าย ๆนะคะ แต่ก่อนอื่นทุกท่านอย่าลืมนะคะ ก่อนใช้ทุกสูตรอย่าเพิ่งเชื่อ ต้องทดลองเดินดูก่อนว่าวันนี้เข้าแบบไหนเข้าบนหรือเข้าล่างนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่าน วันนี้สวัสดีค่ะ